จะร้องจริงเหรอ
ร้องเลย
อย่าร้องเอาก็กินตีเขาหยอกเล่นเอา อย่าร้องไปร้องทำไมเล่าวันนี้เรามีภารกิจนะมึงสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมพาคน สัตว์มาดูสัตว์
เฮ้ยไม่ใช่
เดินทางนี้
นี่ครับตัวแรกที่มาดูชะนี ร้องดิร้อง
หัว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในสิ่งแรกที่เราจะหาคือน่าจะเป็นห้องน้ำเราอยู่สวนสัตว์อะไรนะ
ดุสิต
สวนสัตว์ดุสิต
โอ้
มันพ่อมึงอะแต่วันนี้ไอ้ไม่ได้มา
เออ
ไอ้มันแม่ไอ้ขาหักนะครับผมก็เลยไม่ได้มาเราอยู่แค่นี้ก็เดี๋ยวพาไปดูสัตว์ที่เราไม่ได้ดูอันนี้เราไม่ได้มานานอยู่ไหมไอ้จี
ใช่นานมาก
ประมาณ2 ปีแล้วครับผมไปเดี๋ยวไปดูข้างใน
ไปหาพ่อพี่ไอ้ได้ไหมล่ะ
ไอ้หลังแม่งโดนเด้อ
คือเราจะไปดูอะไรกันนั่นแหละ เอาเราไม่พูดเราจะดูอะไร
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปดูอันดับแรกเลยนะตามแผนเราที่เราไม่ได้มานานแล้ว
อ่า
ไปดูเลยไปเรื่อยอ่ะปกติเราไม่ได้ดูโชว์นะเราไม่ค่อยได้ดูโชว์เดี๋ยววันนี้เราจะ
เออ
ใช่
ดูโชว์
ก่อน
โหคนน่ารักอ่ะ
ก่อน
บอกแค่นี้แต่ดูไม่ได้
ใช่ เออ
แต่น่ารักก็ไปครับไปดูโลมาไปดูนู่นดูนี่ไม่ได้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 
แอบถ่ายได้ไหม ไม่ได้ช่วงนี้แรงนะ
ใช่แต่กูว่าน่ารัก สวยเลย
อ่ะดูในแววตามึงอะ
สาว สาว อย่างเลี้ยง
ทางไรคนนะครับ
ไอ้หลังร้องทำไม
จริงๆจะร้องจริงเหรอ
ร้องเลย
อย่าร้องเอาก็กินตีเขาหยอกเล่นเอา อย่าร้องไปร้องทำไมเล่าวันนี้เรามีภารกิจนะมึง
นะ
ตามหาพ่อให้ไงอ่ะ
เอ้ยน้ำ
วันนี้มีภารกิจเดี๋ยวโทรหาน้องชายก่อนคิดถึงมันกินเอาจะร้องทำไมเนี่ย น้องกู
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง ไม่ไปตดในรถมึงบ้าคนขับรถอยู่ กูเคยย้ำกับมันหลายรอบแล้วว่าเวลา
อืม
กดตดอ่ะ ให้บอกไม่ได้จอด
อืม
แต่นี่ไม่บอกเลยนอนหลับยิวตดแล้วให้กูดมกูขับรถอยู่คนเดียวดีกูไม่แหกโค้ง
ถอดเลย โคตรเหม็นอะไอ้อยู่ข้างหลังนี้กูจะอ้วก
อุ้ย เอ๊ะไม่รับอ่ะโอเคเดี๋ยวรอมันรับก่อนครับทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
บอกดิสวัสดีพูดสวัสดีกัน
สวัสดี
สวัสดีใคร
สวัสดีทุกไอคนดูอ่ะ
ว่าไงนะ
เปล่า โอ้โห
อันนี้สวัสดีนี้สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดี
ก่อน
สวัสดีครับยัง
นี่สวัสดีครับยังก่อน
สวัสดีครับกล้องก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่อ
โอเคทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามอย่าร้อง กูบอกเลิกร้องเดี๋ยวกูตอบ
อย่าไปเล่นกับมันมากมันเล่นแล้วมันปีนเกลียว
ไม่
หลายรอบแล้วนะถ้าแม่มาดูคลิปนี้อยู่ก็ผมก็บอกว่ามันมึนจริงมันเริ่มมึนเรื่อย
วันนี้อีกอย่างหนึ่งคือ
นี่
ค้ำหัวพระ
น้ำจิ้มอ่ะ
ๆค้ำหัวพระด้วยไปทำบุญน่ะ
ไปยืนค้ำหัวพระ
นี่พี่เอานี้มาอย่างนี่พระนั่งอยู่นี่
อันนี้อ่ะสมมติอันนี้พระนั่งอยู่ไอ้ที่กวดน้ำอ่ะ
แล้วก็ยืดจะข้ามหัว
ยื่นเนี่ยจะข้ามหัวพระ ก็เสียหลังทำงานไม่ได้ ขนมครก ขนมโคก
ซานาดู
ไม่ใช่ หน้าอก
โขก
เพราะโขกทำอ่ะ
ไม่เห็นเบ้าเวลาที่เขาทำเขาหัวโขกเขาเลยมันถึงเป็นหลุม เคยเจอนะ
ฝากกดไลค์ให้เราครับทุกคนไป
แม่งขอฝากถึงผู้จัดการที่นี่นะ
เอาอีกแล้ว
อยากให้มีร้านอาหารมากเลยที่เนี่ย
ไม่มันปิดมันมีแต่มันปิดเพราะอะไรอ่ะ
ปิดทุกวันด้วย วันที่คนเยอะอ่ะ
วันนี้วันคนเยอะเลย
อินเดียเขากินเผ็ดได้ไหมนะ
คนต่างประเทศเยอะกว่าคนไทยเนอะ
ใช่เยอะมาก
เนี่ยทำไมคนไทยไม่ดูแบบ สัตว์ด้านตัวเองมั่ง
ใช่
พวกสัตว์เดรัจฉาน
แม่กองไปดูนี่มาอ่ะ
ส่องกระจกก็เห็นละ หนักกว่า
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยก็พาแม่มาหาหมอนี่แหละ
หวัดดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่เป็นไรเนี่ยแม่เป็นไรบอกคนดูดิ
ขาหักขาหักล้ม
นึกว่าขาขาดจะได้เอา แม่เจนไปเสริม อ๋อโอเคโอเควันนี้พี่มาตามคำขอเองแล้วนะมาซาฟารีนะมาหาพ่อเองให้แล้ว
อยู่ซาฟารีเหรอ
ใช่พ่อเองทำงานอยู่ตรงไหนอะ
อยู่แถวโซน เขาเรียกอะไรวะตรงนั้น
อุลังอุตัง
เดี๋ยวก่อนนึกแป๊บนึงโซนควานช้างบ้างพี่
ตัวไหนนะ
ควานช้างพี่แถวแถวช้างอ่ะพี่
ตัวควานช้างเหรอ
พ่อมึงเป็นควานช้างหรือเป็นช้าง
ใช่ใช่เขาจะดู พวกช้างตกมัน
ดูฟังไอ้มินพูดฟังไอ้มินพูด
พ่อมึงเป็นควานช้างหรือเป็นช้าง
เป็นควานแกดูแลแบบว่าช้างตกมันอ่ะ
อ๋อ เลือกเป็นช้าง
ช้างอะไรนะ
แกดูแลช้างตกมันอ่ะ
โอ้
พอช้างตก
เรื่องช้างเหยียบ
ไม่ตายไปแล้วเหรอ
แกยังอยู่ไหม แกยังอยู่ไหม มันสุกร์กลับแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาพ่อไปคืน ถ้าเอาไปได้ถ้ากูไม่โดนจับก่อนนะบอกคนดูนี่เม้นให้กำลังใจแม่ผมหน่อย
ตัวอะไร
มันก็มีเด็กพวกกูสตรีนี้เดี๋ยวก็
อุ้ยอย่าติดตลกนะแม่มัน
เออแม่เป็นจริง
ไม่เป็นจริงๆนะแบบขาหักน่าสงสารอ่ะ
ไม่ก็ให้ไอ้ถ่ายรูปให้ดูแล้วมึงก็ขึ้นให้เดี๋ยว
อันนี้ปลาอะไร
เอาขึ้นให้
เมื่อกี้เขาบีบให้แม่โอ้โหแม่จะร้องไห้อ่ะ
กินไปทั่วกินทุกของ
ใครบีบ
จับ หมอ
หมอบีบขาโอเคโอเค ดูแลตัวเองเดี๋ยวไปหาพ่อให้ไม่ต้องร้องนะ
โอเคโอเคไม่เดี๋ยวเจอกัน
โอเคโอเคแต่ไม่รู้พ่อจะอยู่ในสภาพไหนนะ
เหมือนช้างเหยียบเละแล้วมั้ง
แถวควานช้างออกไปแล้ว
ใครจะกินมั่ง
เอาพูดดิอีกเยอะ
อีกเยอะ
ฟันยังเหลืองเลยที่
ฟันเหลืองจริงไงพี่เนี่ย
เนี่ยข้าวอันเนี้ย กูกินอยู่อะ
อุ้ยดูดิลงเทียบดิ
เฮ้ยมันเหงาจริงนะเว้ย
ไอยิ้มหน่อยดิ โอ้มึงเข้าข้าวโพดที่กูกินเลย
ไอ้ฟันมันน่ะ
หน่อยสิการกำลังกินกู
โอ้โหอย่างนี้
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเข้าไปข้างในก่อน
นั่นหินปูนหรือหินงอกหินย้อยนะ โอเคโอเคเจอกันเจอกัน โอ้ดูไปดูมาหน้าก็เหมือนแม่มึง
เหมือนใครนะ
แม่มึง
โอ้โหเนี่ย นี่จระเข้จีน
เออ นะใหญ่เหรอ
โอ้ใหญ่
อุ้ยอุ้ยแค่หางอะนะ
มองไม่เห็นว่า
มองไม่เห็นตัวใหญ่จัง
โหตัวโคตรใหญ่เนี่ย
โอ้โหไอ้นี่ตัวใหญ่เว้ย
ใครบีบ
ไม่ใช่ไอ้นั่นนะ ไอ้นั่นตัวเล็กจะเป็นตัวใหญ่ตัวเนี้ยนี่ครับมันคือ
นี่
มันมีจระเข้น้ำจืดมีจระเข้น้ำเค็ม
น้ำแข็งแล้วเลย
น้ำเค็มอยู่บางแสน
<laughs>
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาพ่อไอ้กันสงสารมันเดี๋ยวเราจะพิชิตภารกิจเฮ้ย พิชิตภารกิจนี้ให้ได้นะครับผมไป Let's go
ตัว ครับเพื่อน <laughs> มันคือตัวอะไรครับ
อันนี้น่าจะเรียกว่าน่าจะเป็นนกสายพันธุ์หนึ่งนะ
อ่า
ครับตอนใต้นะอันนี้ มันจะมีนกที่มีชื่อเรียกเลยแต่ว่าเราต้องหาชื่อก่อนแล้วกัน
ทิชชู่หรือกระดาษ A4 หรือ double A เขาเรียกกัน
นกดับเบิลเอเนี่ยนะ
ใช่
ใครก็พามึงเรียกเนี่ย
ก็สีขาวไง
แต่ก็ยังไม่ใช่พ่อไอ้อยู่ดีป่ะหาพ่อไอ้ต่อ ในที่สุดก็เจอสักทีครับ มาดังอยู่นี่นี่เอง
เป็นนักมวยซะแล้ว
ป่ะ ป่ะ
โอ้นี่
ลุย เดี๋ยวว่าจะเจอหรือเปล่า ไปครับเจอแล้วครับทุกคน
เขาอยู่ค่ายอะไรมาก่อนนะตอนที่ก่อนที่เขามา
น่าจะปอประมุกอะ
เออ
ปอประมุกนี่ครับทางเข้าอุ้มมาแอบดังอยู่นี่นี่เองปล่อยให้ลูกอยู่นู่นเนี่ย อู้ทำไมเดี๋ยวเขาทิ้งขยะอะไรกันเนี่ยโอ้
อืม
เนี่ยแมสเด็กแมสอะไรเนี่ยทิ้งกันไปเรื่อยเลย
ถังขยะก็มีนี่
นี่ถังขยะอยู่นี่ก็ไม่ทิ้ง
เออ ทนโทษอยู่นี่
ดีครับผมไม่รู้ว่าใครต่อใครนะกูด่านะM100 สปอนเซอร์อะไรเนี่ยเต็มไปหมด
กินเสร็จแล้วทิ้งหน่อย
เออทิ้งไงวะ กูขอร้องแล้ววะ ไปครับไปหา พ่อบักไอ้กันแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ
เขาปิดว่ะ
เฮ้ยปิดอ่ะ เขาปิด
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
เขาน่ากลัวอะไรบางนั่นเลย มันดูแบบว่า เหมือนจะม
น่ากลัวด้วียเวลาย่าเปิดคนหมดกูก็เดินเข้าห้องน้ำ
ก็เป็นได้
มีนะ เหมือบโลก ไปโอ้โหไม่เจอเอ้ยจะมีตรงนั้นมีตรงข้างหน้า
นี่
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับเดี๋ยวว่าเราจะเดินดูพวกตรงนี้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
อุ้ยทำเพื่ออะไรอ่ะรักพี่นี
ตบกันแย่งกู
กูไม่แย่งคนอย่างมึงหรอก
ตบกันเพื่อแย่งกูดิ
เออตบกัน
กูไม่แย่งเอาไปเลย
เฮ้ย
มันยอมนะพี่นี
อย่ามายุ่งกับพี่ปาของกูนะ
พี่นีอย่ามายุ่งกับพี่ปาของกูนะ
อันนี้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ซ้ำนี่ไง
เออเนี่ยโอ้ทำไมหน้าเป็นสามมิติงั้นอ่ะ ทำไมหน้าเป็นตรงนี้ มึงมาดูมุมนี้ดูไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าดูมุมเนี้ยมันดูไม่ได้อะเอา
มุมนี้ดูไม่ได้เลยอ่ะ
ดูนี้ก็ได้
เอออ้าว
มันน่าอยู่แล้ว
แล้วไม่ได้ต่อยเขาทำไม ไปเลยนะ อย่าให้เห็นอีกคน นี่ครับผมเจออีกหนึ่งตัวเป็นแรคคูนนั่นแหละมันเหมือนแมวบ้านยังวะ
โอ้
มันคือแมวบ้านผสมแรดคูน
เนี่ยโคตรเจ๋งแล้วมันพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องเลยโอ้ ใจเย็นๆไปไร มันพูดเอ้าแล้วกูตายอยู่แล้วมาพูดอะไรวะ
ดูมันก่อน
พูดแม่งดูนี่ด้วยนี่แรคคูนนี่แรคคูนนี่โคตรเฟี้ยวครับผมเจออีกหนึ่ง EA ครับตัวนี้ แรคคูน แรค
โอ้แล้วตัวนี้ตัวใหญ่แท้
แรดคูน
นี่
นี่ครับกรงข้างๆเดียวกัน
นกเสียม
ไม่ใช่นกเงือก อุ้ยแม่งสวยเนาะ
สวย
ดูเฉดสีตรงปากมันอะโคตรสวยอะ ไอ้โคตรเท่อะเจมส์
มันคือนกประจำ
เนี่ย นก
จังหวัดเรานะ
เงือกเนี่ยนะ
เออ
นี่ครับโคตรสวยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยโดนมอง
เฮ้ยแม่งสวยจริง
จริง
ตรงเฉดสีตรงปากมันอะ
กูอยากจะรู้ว่าธรรมชาติเขาทำปากขึ้นมาใหญ่ๆเพื่ออะไร
นั่นแหละเวลาทำสีทำคนพวกแม่ง ธรรมชาติแม่งสุดยอด
ปากมันใหญ่มากเลยอะอย่างกับปังตอเดือ
ไม่มีอะไรเล่นนะ ไปไหนวะนอนเนาะ
และคุณพันใหญ่ตัวนี้
พันกว่าบาท ดูตัวมันดิ
เออแปลกๆหางยาวใช่ไหม
ตัวอะไรอยู่วะ
หมีขอ มันคือหมีขอ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยดูหน้านี่
เว้ยไม่แต่มันน่ารักนะ
น้อง
แต่มันดูน่ารักนะขนมันก็เหมือนผมคนเนี่ย
โอ้โหดูหาง
ดูดิดูตัวมันตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่
เดโน
ประมาณหมาสักตัวหนึ่ง
มึ
ดูหางมันสวยเลย
งว่าน่ากลัวไหมถ้าสมมติเปิดบ้านมาตอนคืนแล้วมึงเจอมันอยู่หน้าบ้าน
มันจะไปทำอะไรตรงนั้น
อ่ะสมมติ มึงก็จะ
สมมุติมันไม่มีอยู่จริงอะ
เฮ้ยปาล์มทะเลาะกัน
เฮ้ย
เออทะเลาะกันแล้ว
ทะเลาะกันทำไมอะ
แย่งดินแย่งดิน
แย่งเมีย
แย่งไหนเมียมัน
ทะเลาะกันแย่งเมียแย่งไอ้นั่น ว่ามึงจะชอบใครมาชอบกูนี่
มันจะหน้าเหมือนหนูเว้ยมึงดูเลย
ใจนี่บอกกูได้แล้ว
โอ้ดูข้างบน เออมันแอบมอง
<laughs> เออ เฮ้ยนี่น่ารักนี่มาแล้วเนี่ย
เมียว
ต้องเรียกมันว่าไง
มันคือ สายพันธุ์อะไรวะ เฮ้ย
สวัสดีเพื่อน
นิ้วคงจะขาดอ่ะ
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยมัน อยากคุยกับเราวะเนี่ย
หนวดแม่งยาวยังไงฮะ
ก็ใครอยากให้ไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์มานะครับต่อไปนี้จะไปเที่ยวบ่อยๆแล้ว เนาะใครที่ไปเที่ยวเดือนนะ
ใช่ใช่
ดีกว่าอีกสนุกกว่าเยอะได้ความรู้ด้วย
ความรู้หาอะไรกูเห็นมึงทายถูกทุกตัว
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวไปดูสัตว์ชนิดต่อไปครับ
ท้องเหี่ยวนะ
แสดงว่าไม่ซื้อสดตัวนี้
เขาบอกว่าเสือห้ามเอามือยื่นออกมาจากกรงไม่งั้นจะโดน
ไม่แล้วเพื่อนกูกำลังเล่นมุกอยู่
เล่นว่าโอ๊ยเจ็บแผล
ทำไม นะ
มันช้ำแล้วอ่ะ
เนื้อผม ฮิปโปแต่เหมือนดินน้ำมัน อายุกี่ปีแล้ว
โอ้ คดีเหรอ คือเสียงมันตดเพื่อมันขี้แบบเคยเห็นนะที่มันสะบัดตูดอะ
มันเสียสะบัดอ่ะ
เนี่ยดู
เต็มหน้ามึงเลยนะเอาดิ
เฮ้ยมีลูกด้วยเหรอ นู่นน่ะ
อันนี้ลูกมัน ดูเฮ้ย ดูหางมันทำไมน่ารักจัง ฮากิฮากิ ไม่ใช่อาหารไปตุ๋นว่ะ ตุ๋นคากิ
ไม่เป็นไรนี่ดูเลย ไปดีกว่า กูด่าอย่าเผาขนนะแค่นั้นแหละ แต่เรื่องของกู
เขาติดป้ายไม่ใช่เหรอห้ามดูดไอ้เหี้ย
ถ้าเด็กนงเด็กน้อย ฟัดหน้าให้เดี๋ยว
ใจเย็น
จังไรคน เฮ้ยยักษ์กับหมูขี่
มันเป็นไรอ่ะ
มันเป็นยักษ์กับหมูขี่ นี่แหละจำไว้นะไอ้ร้านสองคนเนี่ย
ใจเย็น
มันดูลี
ช่างแม่งเด้อไอ้เนี่ย
ก็โอเคนะครับผมใครมีที่เที่ยวไหนก็คอมเมนต์มานะเราจะไปเที่ยวจังหวัดไหนก็ได้จะไปแต่ว่าตอนนี้ไปดูสัตว์ตัวอื่นกัน
ให้สังคมประนาม
ไปดูสัตว์ตัวอื่นกันดูพ่อมึงก็ได้
พ่อมึงสิ
พ่อมึงสิ ภารกิจครับผมเจอทีเล็ก
ใช่เหรอใช่ดีเล็กเหรอ
มันเหมือนอุ้ยมึงดูตรงโหนกมันดีตรงโหนกมันอะ
เฮ้ย
โหนก ดูโหนก
ใช่
นู้
เฮ้ยมันมองกล้องเฮ้ยมันสงสัยมันสงสัย
เฮ้ย มึงดูไอ้ตรงนี้มันดิไอ้อะไรกงจักรเลยนะ
เออ
ดอกบัวของจังมันเป็นดอกบัว
กงจักร
เดี๋ยวแก
โอ้ต้มซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ไซย่าเลยอะ
เนี่ย โอ
มอ้งอะไรอุ้ยแต่ตามันเหมือนคนนะคล้ายๆ
เฮ้ยสงสัยอะ
เนี่ยไหม
ถามมันคือตัวอะไรเนี่ย
กำยำ คือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนั่นน่ะไม่ก็บอกให้มีป้ายให้มึงอ่านแต่มึงก็ไม่อ่านกัน นกแคสโซ เวเวลิต้าโอ้อ่านไม่ออกโอ้
นกแคสโซเวลิใต้
ไปกันเถอะ จะเรียกมึงไอ้จิ๋ววัดจ่องนะกัน
นี่ไงขี้มันดูดิ
นี่ขี้เม่นใครจะกินขี้เม่นบ้างใครดูตอนกินข้าวดูนี่
ขี้น่ารัก
ดูขี้เม่น
กล่าว
นี่ดูขี้เม่นขี้มัน
อย่างกับถั่วลันเตา
ไอ้นี้ไอ้เนยถั่ว
เออ
ถั่วเน่าถั่วเน่า นี่ครับผมมันเป็นกรงเม่นแล้วมันมองบอกว่ามองขี้กูทำไมใครสั่งให้มองใครสั่งโอ้ยหน้ามันกวนตีนนี่หว่า
นี่
หน้ามันกวนตีนนี่หว่า
เฮ้ยมันพร้อมสลัดใส่ตลอดเวลา
มันไม่สลัดหรอกครับหัดศึกษาให้ดีๆ
อ้าวแล้วอ้าวทำไม
ปากเหมือนอะไร
อ้าวให้ทุกคนดูเอา
ปากมัน
โคตร
นี่ครับผมอันนี้อะไรอ่ะ
ปลาเต็มอ่ะ
อ๋อนี่ปลา
มันอยู่ในจำพวกสัตว์ปะเนี่ย
คนมั้ง
เออถามโง่ว่ะ
อ้าว
มันก็คือเป็นสัตว์นั่นแหละพ่อแม่มึงก็เป็นสัตว์แต่เป็นสัตว์ประเสริฐ
เออเข้าท่า
แต่พ่อมึงไม่แน่ไม่รู้อยู่จำพวกเดรัจฉานหรืออะไร
เอา
อุ้ยดูดิ
อะไรอุ้ยเออเฮ้ยจะไปดูสัตว์ใหญ่ๆยักษ์ๆเฮ้ยมึงพากูมาดูอะไร
ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ดิ
ทางนี้ไปได้ไม่ใช่หรอ
นี่
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้เดี๋ยว
ดูจูมันดิ โอ้โหคนเลย
มึงก็ไม่เบานี่ป่ะ
รอ
โหนี่เขาทำอย่างนี้ได้โคตรเท่อะแต่มันต่อกันได้หมดเลย
ไอ้พามได้หาโอ้ยจับขาตรงนี้
นี่ใครมันเนี่ย จับได้ไหมเนี่ยไม่อยากจับไปเดี๋ยวเขาด่าคนดูกดไลค์ยังเดี๋ยวจะจับใครมันจับใครได้ไหม
มีเช็คก่อนด้วย อุ้ย
ไม่โดน ขอโทษ ขอโทษครับ หยอกเล่นหน่อยนะจับไข่นิดเดียวเองจะมาค้อนอะไรกัน อุ้ย
แพนด้า
ไอ้นี่น่าเกลียนว่ะ ไอ้นี่เกลียนจริง
เนี่ยมันแลบดินด้วยเมื่อกี้นี้ เฮ้ยกลัวกลัวกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่กลัวดิมันจะใส่เหรอดิ
เฮ้ย
มันไม่ได้กลัวดิมันกลัวที่ไหนอะ ไฮบรอ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่น่ารักว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยมันโชว์
เห็นกล้องไม่ได้
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีสองตัว
Come on bro
เอา
เอา
เอา ออกไหนอะลูกพี่
นี่
เท่เนาะเขาทำให้มันวิ่งแบบอิสระ
เออดีเลยนี่อันนี้มันรักกูนี่กูเลี้ยงมันได้
ว่ามันกัดไหม
เอ๊ะเป็นไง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 กูบอกเลยกูสั่งสอนมันนี่ นี่ นี่ นี่ไงสั่งสอนมัน
ไอ้มันอื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เช้าเหรอมึง นี่บอกเลยละ
ถ้าเกิดมันกัดได้มันกัดแล้วกูว่า
เนื้อกูไม่อร่อยหรอกบอกเลย
คอมันเหนื่อยแล้ว
มึงเหนื่อยแล้วมึงทำทำไมวะ
วิดวิด มันอยากกินได้ไหม
โอ้อยากกินเหรอ เอา ต้องเรียกมึงว่าอะไรเนี่ยไอ้แก่เหรอ ไอ้มันเหมือนมีผมงอกอ่ะมึงดู ไอ้นี่น่ากลัวจริงมันคือตัวอะไรวะลิงอะไรสักอย่างอ่ะ
แล้วหัวมันเป็นเงี้ยแบบมันขูดเงี้ย
เนี่ยไอ้นี่ก็น่าไอ้นี่มาใส่หน้ากาก
ปลอมตัวมาละสิ
ลงมา
ฮัลโหล เดือด
เฮ้ย
เฮ้ย มันเท่นะเฮ้ย
เฮ้ยดูนิ้วมันเหมือนคนเลยอ่ะ
เหมือนคนจริงอันเนี้ยเหมือนคนแก่ๆ
เออโคตรเหมือนอ่ะ
มีเล็บมีอะไรนะ อ๋อ
อะไร ขี้ลิง
เอา
<laughs>
ดีเลย
เฮ้ยไอ้นั่นช่วย
ดันหัวแบบ
กินหู น่ารักเนาะ
ไอตัวน้อยเนี่ยป่วนเนี่ยกูดูเลยอะ
เออมันน่ารักดีไป
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้นะ งูหลามทองตัวโคตรใหญ่
โคตรใหญ่
ตัวใหญ่จังวะ แต่มันดูไม่ตลกอ่ะมันดูน่ากลัวพวกมันตลกเลย ไปครับทุกคนไปกันต่อ
คือตอนเนี้ยนะ
ครับผม
เรามีอาวุธชิ้นใหม่เข้ามา
ครับผม
ซึ่งเราจะมาให้ทุกคนมาชมกันในห้องนี้นะ
ครับผม
มาเลยนะทุกคนเข้ามา นี่นะเป็นอาวุธของ
โอ้
เราของเราที่เราที่เขามาเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะ
ใช่เป็นอาวุธ
มันอันเดียวกัน
ใช่ครับ
ล็อกเก็ตอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกว่ะ
เราจะใช้กระสุนเบอร์นี้
เขาเรียกเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์กามอส
นี่มีคอมมีอะไรเอ้ยจอสายด้วยจอสาย
นี่ เดี๋ยวฮะอ่ะสายคุยกับใคร
ฝั่ง UK
คุยได้เลย อันนี้เป็นคอมของเรานะตั้งแต่ยุคนานแล้ว
โอ้โหแต่
ทีเดียวพังทีเดียวพังเดี๋ยวเขาด่าเดี๋ยวพัง
อันนี้ยังไม่พังอีกเหรอ
เอา เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง แคมป์แคนการูนี่เป็นไง อังกฤษกูก็ได้นะ
เดี๋ยวเต็มเท้าไฟ
ใช่เหรอ
นี่จิงโจ้ มันมีจิงโจ้ที่เป็นนักกล้ามเลยนะแบบ
นี่ไอ้ใช่
พร้อมอันนี้ผอมอันนี้ผอมแม่งแรงน้อย
แต่กูว่าหางแม่งแข็งแรงจัดอะ
ต้องถามว่าตัวเมียหรือตัวผู้ที่มีกระเป๋าหน้าท้องตอบ
ตามดูขามันมึงว่ามัน
กูบอกให้มึงตอบ
ใคร
<laughs> คนดู
ไม่ว่ามันใช้หุ่นยนต์ดูขามันเลย
อ๋อ
ลูกขามันโคตรแบบแข็งแรงอ่ะดูดิ
มันใช้หางดันด้วย
หางก็แข็งแรงนะเว้ย ดูดิดูคอยดูมันกระโดดนะ มันเป็นสัตว์ที่แบบแข็งแรงอะไรแล้วเดินอะไรอย่างนั้นนะใช่เหรอ
ย่องเบา
เฮ้ยกูว่ามึงไม่ใช่นะที่กูคิดภาพอะ
นี่
กระโดดดิ กระโดดโยงอะกระโดดโยงอะ
ผมกระโดดออกกรงเลย
นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นจิงโจ้น่าจะเป็นอันใหม่แล้วเพิ่งเคยเห็นไหมหรือว่ามันมีอยู่แล้ววะ
อืมเพิ่งเคย
น่าจะเพิ่งมาแหละอันเนี้ยตัวใหม่ตัวใหม่
อืม
ตัวใหม่ตัวใหม่เป็นแคนการูหรือว่าจิงโจ้นะครับผม แคนตาลูป <laughs> อ๋อแคนตาลูป แคนตาลูป พูดมันนอนมันน่ารักนะ
หน้าอะไรกลมๆอ่ะ
อุ้ยแล้วมันไกลดูมันเกาดิ มึงสบายไป ทำไมนอนแผงกันน่ะนอนแผงแม่แบ้ นี่ก็เป็นฟลามิงโก้นะครับผม
มะเขือเทศ
นี่ฟลามิงโก้นี่อเมริกันฟลามิงโก้โอ้ยชื่อเท่ป่ะนกอเมริกันฟลามิงโก้มันออกมาจากอเมริกันเลยเหรอ
น่าใช่
แล้วทำไมอันนี้ขึ้นที่จีนอ่ะ
น่าจะให้คนจีนอ่านหรือเปล่าอ่ะมึงลอง
อ๋อ น่าใช่ ดูวุ่นวายป่ะเฮ้ย มันดูแบบมันพูดไม่หยุดอ่ะ
เฮ้ย ดูในกล้องสีส้มเว้ย ดูดิ
แต่มันจริงๆมัน
มันคือสีชมพู
โอ้สู้กัน โอ้ยหนีกันไม่สู้ นี่ครับเป็นฟลามิงโก้แต่ว่ามันเป็นสีออกชมพูชมพูนะ
แต่ว่าในกล้องมันเห็นสีส้ม
น่าจะเห็นกัน นี่แหละครับโคตรเฟี้ยวโคตรเจ๋ง ชื่อว่า
ฟลามิโก้
โอเคครับตอนนี้เราเจอพ่อไอ้แล้วนะครับ ไอ้ลิขสิทธิ์โอ้โห ยังกับแบดบอย มันเหมือนเฉยๆแต่ไม่ใช่พ่อมันหรอกคล้ายๆแหละ
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวเขาก็โกรธอีก <laughs> โอ้ เอาแค่นี้เหรอ เอา
ใจเย็นเป็นไรล่ะ
โอ้ยเขียวดังเกิน
อุ้ยมันเคี้ยวแซ่บเว้ย ASMR นะครับ แบ่งให้เท่ากัน มันจะมีแครอท
อืม
มีกล้วย มีไอ้ข้าวโพด
เออตอนนั้น
นี่ไป อร่อยดิ อันนี้ให้นี่มั่งให้นี่มั่ง เฮ้ยนี่ยังไม่
โอ้ยนี่วิ่งมาใส่แล้ว
อย่างแก่เลยตัวนี้
นะ
เนี่ย
เฮ้ยนี่อุ้ย
เอ้ยมึงหิวอ่ะ
เอาให้สองเลย อันนี้ยังไม่ได้ให้ ต่อไป เขาก็อร่อยเหมือนกันนะ
อืม
ความตื่นเต้นมากขึ้น มาดูกันฮะคืออะไรบ้างครับคุณสุภาษา
จะเล่นเซิร์ฟโชว์
ว้าว Surf Skate Everyone look at the superstar and the trainer Break. Wow, very fast. โอเคครับท่านปรบมือให้ด้วยนะครับผม Oh my god เอาละครับ ไปต่อไปฮะ
ต่อไป3 ซูเปอร์สตาร์และ3เทรนเนอร์ค่ะ
ลงมาสามารถกลั้นหายใจได้แต่ละครั้งประมาณ 10 นาที นะฮะ
สุดยอดเลยน่ารักมากๆเลยทีเดียวเสียงปรบความน่ารักแบบนี้สักครั้งสิคะ
เรามาเพิ่มดีกรีขึ้นมาหน่อย เพิ่มความท้าทายขึ้นมา นี่คือจะให้เทรนเนอร์คนนี้ ยืนบนหลังโลมาสองตัวทำได้หรือไม่ ไปดู
Let's go! Excellent!
So wow! Look like a superhero! ปรบมือ
Dolphin Man!
โอ้ Dolphin Man
Yes!
คือ ว้าว เอาละครับทีนี้เอกวันหลังจากที่พักผ่อนมาหลายวัน ดูกันสักหน่อย
มา
Water Ski Show everyone look over there Yeah!
Very nice. สุด ยอด
Very nice.
Mr. Everyone, where are you? โอเค
โอเคครับ
ไม่สนใจมาเลย มาค่ะ
แล้วก็จะไปส่งรอยยิ้มด้านหน้ากัน Say hi ว้าว很可爱อ่ะนี่แหละครับผมลงมานะครับฝากกดสายพันธุ์ใหญ่ แบบนี้เขาเรียกว่าแทรนตุสในประเทศไทยมีที่
มีที่เดียวค่ะซาฟิวอากาศแห่งความสุขของเราค่ะ
ครับผมผิวหนังของเขาจะแน่นๆลื่นๆหนาๆนะครับ
ใช่ค่ะ Okay, everybody sit down please, sit down please. This show is not over.